วันนี้เราจะมาขับ Taxi หนึ่ง วันในเกม GTA Vice City ครับผมอยู่กับทอมมี่นั่นเอง และนี่ก็คือรถแท็กซี่คู่ใจของเรานะครับเดี๋ยวเรามารับผู้โดยสารกันเลยฮะ นี่ผู้หญิงท่านนี้เดินขึ้นมาเลยครับผม มามะไปไหนครับผม ไปคลับนะโอ้ยมีเวลาหนึ่งนาทีนะฮะคลับตรงที่มันอยู่นี่แน่เลย ขอแซงหน่อยฮะโอ้ยตรงยาวนะครับ บูนไฟเขียวพอดีขอแซงหน่อยแล้วกันนะครับอุ้ยเหลืออีกสามสิบวิห้าวิครับห้าวิสุดท้าย จะทันหรือไม่ เฮ้ยทันครับ โอ้โหได้เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญครับ ทันพอดีลูกค้าท่านถัดไปครับอุ้ยเอ้าคุณผู้หญิงอุ้ยน้องสาวน้องสาวสวยขึ้นมาเลยจ้าไป hardware store โอเคได้เลยครับ ขออนุญาตขับตรงนี้แล้วกันนะฮะไม่รู้ได้ใบขับขี่จากไหนมา ขออนุญาตแซงตรงนี้เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ก็ได้นะบีบแตรไล่เท่าไหร่บีบแตรปีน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 เฮ้ยอ้าวมันคือจุดที่เรามาตอนแรกเหรอนี่ฮะอุ้ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าเหรียญเลยนะครับถึงลูกค้าท่านถัดไปอุ้ยคุณพี่คนนี้ขึ้นมาเลยครับไปมาริบูครับได้เลยครับคุณพี่ น่าจะตรงนะครับอุ้ย รถแรงรถแรงน่าจะเป็นคลับตรงโน้นมาริบูขับในตำนานนะครับเฮ้ยโอ้ชนโอ้ย รถกระเด็นหมดเลย ยาวไปยาวไปคนที่คิดถึงเกมนี้นะครับก็ไม่ได้เล่นกันนานมากเลยอันนี้เป็นเกมสมัยผมเด็กประถมเลยนะ Vice City นะครับตอนเด็กๆผมเล่นภาคนี้แหละแล้วก็ทำให้ผม ชื่นชอบนะครับ จี ที เอ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับนี่คือเกมในวัยเด็กของเรา วิจะถึงแล้วนี่ไงนี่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 ครับผมนี่ขับในตำนานเดี๋ยวเราเข้าไปชมหูอันนี้เราได้มาทั้งหมดนะครับนี่คือรายได้รวมนะสามร้อยเก้าสิบกว่าเหรียญพาเพื่อนๆมาชม นี่ฮะคลับในตำนานบอกเลยว่ารู้อายุแน่นะครับใครเคยเข้าคลับนี้นะฮะใครคิดถึงนะครับก็เข้ามาเล่นมาจอยมาดูกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมโอ้โห นี่ นี่คือคลับที่เราเข้าสมัยเด็ก เราก็จะต่อยพี่เขาได้นี่มาดิมาดิมามาล่ามาล่าก็คือมีทุกอาชีพครับยืนเต้นอยู่บนนี้ เฮ้ยเอ้าพี่เขาทำอะไรอะลองต่อยได้ไหมอุ้ย มาเด้ ไปดีกว่า ไปดีกว่าอ้าวรถหายตอนนี้เราก็เปลี่ยนรถแล้วเรียบร้อยนะครับผมมารับลูกค้าแล้วลูกค้าจะไปร้าน The Jewelers นะครับน่าจะเป็นร้านขายเครื่องประดับอุ้ยมีเวลาสองนาทีด้วยกันในการไปส่งผู้โดยสารท่านนี้ขออนุญาตแซงหน่อยนะครับอุ้ยจะเพิ่มปุ๊บโอ้โห skill นี้ ร้านอยู่ไกลหรือเปล่าไม่น่าไกลนะร้านขายเพชรเหมือนจะอยู่แถวๆร้านพิซซ่าหรือเปล่า นี่เลย ขับอะไรวะ ไปฮะนี่หรอร้านเพชรอ๋อนี่ไง นี่ฮะโอ้โหถึงแล้วโอ้โหได้ร้อยแปดสิบสามเหรียญมาครับพี่ขึ้นมาเลยโอ้โหดูรถจอดดิไม่มีใครเหมือนเราแล้วตอนนี้เฮ้อ ไปไหนโอ้ไปสถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆนี่เองรีบโชว์ไปหนึ่งกลุ่มโอ้โหใครขับแบบเราได้บ้างเนี่ยโอ้โหเอ้าพี่เขากระโดดเข้ามาในถนนทำไมตรงยาวครับอุ้ยมีเวลาอีกสามสิบวิเท่านั้น ขอแซงหน่อยแล้วกันว้าบโอ้โหหวาดเสียวมากๆโอ้ยข้างหน้าเรานี่เองฮะอันนี้น่าจะอีกเขตหนึ่งนะครับสถานีตำรวจโอ้ถึงแล้วเจ็ดสิบสี่เหรียญด้วยกันโอเคมารับลูกค้าท่านถัดไปครับเข้ากันมาเลยน้องสาวไปไหนจ๊ะ โอ้ไปร้านพิซซ่าเหรอจัดไปครับผมเราขับมาหลายชั่วโมงอยู่นะเฮ้ยขอ drift สักหน่อยอู้โห drift ยาก drift นะถึงแล้วเฮ้ยเออตื้อโอเค ได้มาเท่าไหร่เจ็ดสิบสองเหรียญมารับลูกค้าท่านถัดไปเชิญเลยครับคุณพี่โอ้โหเกงรัดติ้วเชียวไปไป police station police station in Washington Beach นะครับก็คือสถานีตำรวจตรงนั้นแหละ อ่าเฮ้ย เราจะมาเหินตรงนี้กันไหมดูที่ความเร็วมันจะใช้ได้หรือเปล่า ลองเหินตรงนี้ดูครับ เฮ้ยโอ้โห จะข้ามหรือไม่มาลุ้นกัน เออเออโอ้โหมันโดนตรงนี้พอดีแล้วก็คว่ำอีกแล้วเออเฮ้ยโอ้โหได้ป่ะได้ก็บ้าแล้วเนี่ย โอ้โหเยี่ยมมากเลยถ้าเกิดรถไอ้รถเมื่อกี้ไม่ชนเราเราก็จะไม่สามารถกลับลำได้ มาแล้วถึงแล้วครับพี่สี่สิบหกเหรียญด้วยกันโอ้โหก็ยังดีและนี่คือผู้โดยสารท่านแรกนะครับที่เมืองนี้นั่นเอง และทำการย้ายเมืองมารับผู้โดยสารที่นี่โอ้โหไปไหนเนี่ย The Terminal เมืองนี้นะครับไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่แต่เราก็จะทำสุดความสามารถในอาชีพแท็กซี่ของเรานะฮะมีทางเข้าไปด้วยนะครับโอ้ไม่ได้มาสนามบินนี้นานถึงแล้วหรือเปล่าโอ้นี่ครับ Airport นั่นเอง Airport นี่อุ้ยร้อยสี่สิบเก้าเหรียญเยี่ยมเลยโฟมขอบคุณครับลูกค้าท่านถัดไปเชิญจ้ะ ขึ้นมาเลยครับคุณพี่วิ่งเข้ามาเลยโอเค ไกลหรือเปล่ามาแล้วถนนใหญ่ครับผม ตรงยาวนะครับตรงยาวเหมือนจะเป็นร้านพ่นสเปรย์หรือเปล่านี่ข้างหน้าเรานี่ นี่ครับโอ้ร้านนี้นั่นเอง ถึงแล้วจ้าโอ้โหสองร้อยสามเหรียญเลยเหรอขึ้นมาเลยครับพี่ ขึ้นมาได้เลยครับอ่า ไปไหนครับไปโรงพยาบาลเหรอ โอเค โรงพยาบาลแถวฮาวาน่านะครับ ไปจ้ะ อุ้ยอยู่ตรงนี้เองอะใกล้มากถ้าใกล้ ถ้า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 ใกล้ไม่รู้ว่าได้กี่บาทนะครับ ถึงแล้วครับ อุ้ยร้อยสี่เหรียญเลยเหรอเยี่ยมอะ มาครับกลับรถก่อนลูกค้าท่านถัดไปขึ้นมาเลยครับคุณพี่เอาต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ามารับถึงที่เลย <laughs> ขึ้นมาครับอุ้ยมีแก๊งหัวโจกนักเลงอยู่ด้วยเราไม่ยุ่งโอเค อ๋อโอเคครับพี่ท่านนี้ไปโรงพยาบาลแถวดาวเทานะครับตรงไปเลย มา ขออนุญาตแซงโหชอบเมืองนี้มากเลยถนนมันแบบเหมาะเจาะในการทำอาชีพแท็กซี่ของเรามากๆเลยนะฮะไปครับยาวไปอุ้ยสามนาทีเลยนะครับเวลาเหลือๆมันเป็นวันเวย์ป่าวะมีเป็นเป็นทางเดียวแต่เราอยากมาตรงนี้ <laughs> เฮ้ยเอ้าไม่ใช่วันเวย์เข้าได้เข้าได้อุ้ยขออนุญาตชน โอ้ยจะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับขอแซงนะครับขอแซงนะครับ ดีฟซะหน่อยโอ้โหดีฟอะไรเนี่ยชนระนาว ถึงแล้วนี่ครับโอ้โหเก้าสิบห้าเหรียญเหรอคุณนายไปครับไปไหนครับพี่โอ้ไปร้านพิซซ่า ได้เลยจ้ากำลังอยากจะกินพิซซ่าอยู่พอดีตรงไปครับโอ้ลูกค้าท่านนี้นะครับมีเวลาสิบนาทีให้เราขับไปถึงนู่นนะฮะ โอเค ยาวไกลอุ้ยตรงนี้ก็มีร้านพิซซ่าเหรอ ทำไมไม่กินสาขานี้พี่ <laughs> โอเคโว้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  เหมือนจะอยู่ข้างในนั้นนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้าแล้วกัน ขวานี้ครับปู๊ดนี่ เข้ามาแล้ว นี่มันเป็นเหมือนในเขตชุมชนเลยอะ เฮ้ยจะนี่อ๋อนี่ไงเห็นป้ายแล้วป้ายโคตรเด่นนะครับร้านพิซซ่าเกมนี้ โอ้ ถึงแล้วเหรอเนี่ยขอดิฟนี่แน่ เอ้า โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราขอ โอ้โห ได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เราขอพักนะครับแวะ กินพิซซ่าแป๊บหนึ่งหุย ไอ้แก๊งนี้มันมีปืนด้วยว่ะขอไม่ยุ่งแล้วกันพี่ครับมีพิซซ่าให้ผมกินหรือเปล่ากินไม่ได้หรอ อยากกินพิซซ่า โอ้ยมันเล่นเกมกันอะเล่นได้ปะเล่นไม่ได้ กินไม่ได้หรออยากกินพิซซ่าเรามาทำงานเราต่อเลยดีกว่าอ้าว พี่ท่านนี้ <laughs> มาอีกแล้วเหรอ ไป ด็อกปีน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 ถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับโอ้ตรงนี้ยังหล่อถึงแล้วนะครับ โอเค หนึ่งร้อยสามสิบสี่เหรียญด้วยกัน มีผู้โดยสารอยู่ด้านในนะครับเหมือนเป็นเรือบรรทุกสินค้าเลยนะครับตรงนี้เอ้าชนพี่ <laughs> ขอไปครับลูกค้า <laughs> ชนลูกค้าขึ้นมาเลยครับผู้โดยสารไป the stadium โอ้ได้เลยพี่ปาดหน้าอย่างงี้ก็ได้อ๋อดูดิขับอะไรกันอย่างงี้ ไม่ได้นะเนี่ยเน่เน่เน่เฮ้ยทำไมคันนี้เขาโอ้โห จอดอย่างงี้ขออนุญาตแซงครับผมโอ้โหโคตรเทพอีกหนึ่งนาทีโอ้นี่ไง stadium เราเห็นแล้วเราฝ่าตรงนี้ไปได้ปะเข้าได้ไหม เป็นทางตันหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย มีคนด้วยถ้าเป็นทางตันเราจบเลยนะครับ เอ้ยได้เว้ยเป็นทางลัดเน่เฮ้ ถึงแล้วแต่มันเดี๋ยวนะเราก็ต้องออกถนนอยู่ดี <laughs> โอ้ยนู่นนู่นนู่นถึงแล้วครับเฮ้ย ขึ้นได้ไหมขึ้นอ่าโอเคครับถึงแล้วเยี่ยมไปเลยโอเคสองร้อยแปดสิบเอ็ดโอ้โหเราได้มาหลายบาทอยู่นะครับรวมแล้วท่านเพื่อนนะครับชอบคลิปแนวนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะวันนี้เราก็พา พี่ทอมมี่นะครับมาเป็นโชเฟอร์ขับแท็กซี่นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม